ก็ service งานลูกค้านะครับ ลูกค้าติดตั้งเองนะฮะมีปัญหานะครับในส่วนของกล่อง control นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่แหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ บรรยากาศนะครับ ดีมากเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะครับ นี่นะ คือ มองด้วยสายตาเนาะน้ำไม่แรงน้ำเบาจังเลยนะฮะตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมง 2 โมงครึ่งนะครับ นะสเปคปั๊มนะครับ เป็นโจได นะ DC 3 แรงนะครับ head 240 เมตรนะหย่อนสังเกตไหมข้างล่างนู้นอะไรฮะที่รถวิ่งอยู่นะ ตรงนั้นเป็นแผงนะครับหย่อน 80 เมตรนะครับ นะสูบขึ้นเขาตามเห็นเลยตามที่เห็นในภาพเลยฮะ ระยะทางประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ลาดชันประมาณ 45 องศานะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็แดดเริ่มจัดแล้วแต่ว่าเป็นแดดบ่าย 2 โมงนะครับ นะแดดบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ ก็ดูน้ำนะครับ นะ ดูน้ำนะ คือ มันอาจจะไม่แรงนะฮะแต่นี่แต่บ่าย 2ก็เกือบเต็มท่อนะฮะนิ้ว 2นะครับ นะใช้แผงโพลี340นะครับ10แผงอนุกรมนะฮะ หย่อน80เมตรนะครับขึ้นเขา ประมาณ300เมตร350เมตรได้นะฮะ เนาะประมาณนี้ฮะ ก็แก้ไขเรียบร้อยนะฮะ ดูในส่วนของสายไฟดูในส่วนของกล่อง control นะครับก็โอเคผ่านไปด้วยดีฮะ โอเคครับบรรยากาศนะ สวยงามมากครับ ก็ ตัวนี้นะครับโจได3แรงนะ แผง mono แผงโพลี340 10แผงนะครับอนุกรมนะฮะ อันนี้หย่อน80เมตรนะครับเนาะตัวนี้ นะโอ้โห พุ่งเป็นนึกว่า car care นะพุ่งแรงมากนะฮะ นะอันนี้ สวยๆนะดูสวยๆนะ นี่นะ ประมาณเท่าไหร่4 เมตร 5 เมตร
รถเลยรถอะครับ
เนาะ เลยรถอ่ะเนาะ อันนี้คือปากบ่อนะ แต่ข้างบนนี่ ผมถ่ายมาแล้วล่ะผมถ่ายมาแล้วก็ขึ้นอยู่นะตอนประมาณ3 โมงก็ขึ้นเกือบเต็มท่อนะครับ นะตรงนู้นเลยประมาณ300เมตรขึ้นไปข้างบน นี่เทคข้างล่างนะครับโอเค เก็บไว้ดูความสวยงามนะฮะ